นี่ครับน้องตัวสีขาว Half Moon ของผม คือตัวเนี้ยมันสวยงามมากเว้ยผมได้มาในราคาตัวละแค่ 100 บาทครับลังเลว่าจะเอาดีไม่เอาว่าจะเอาดีไม่เอาแล้วคราวนี้มันมีลูกค้าหลายคนเข้ามาถามเลยว่ามีตัวเมียแบบนี้ไหมผมก็เฮ้ยตัวเมียเราก็อยากได้นี่หว่าแล้วแบบว่ามันเหลือน้อยแล้วด้วยพี่เขาบอกว่ามันเหลือประมาณ 3-4 ตัวแล้ว แล้วก็พี่เขาแนะนำตัวนี้ให้ผมไปเขาบอกว่าสวยแล้วคราวนี้เหมือนกับว่าเขากำลังจะแนะนำให้คนอื่นผมก็เลยพี่ครับงั้นเอาตัวเมียเพิ่มตัวนี้แหละที่ผมบอกว่าคนแย่งกันเว้ย สวัสดีครับทุกคนพอดีว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับผมได้ไปเดินสวนจตุจักรมาแล้วก็จัดน้องปลากัดมาทั้งหมด 3 ตัวครับเห็นแล้วมันสวยอดใจไม่ไหวตอนแรกที่ผมไปเนี่ยผมก็ไม่ได้กะซื้อหรอกครับผมก็ไปเดินเล่นๆนี่แหละแต่พอผมดูไปดูมาแล้วเฮ้ยแม่งสวยว่ะราคาถูกตัวหนึ่งมันแบบ100 กว่าบาทบางตัวไม่ถึง100อย่างเงี้ยเอ้ยมันถูกดีถ้าเกิดเทียบกับปลานกยูงที่ผมเลี้ยงครับคู่หนึ่งต้องมี300ขึ้นไปผมก็เฮ้ยน่าสนใจว่ะเริ่มหลงเสน่ห์และผมก็เลยจัดมาทั้งหมด 3 ตัวเลยทีเดียวครับแล้วก็ซื้อโหลมาทั้งหมด 3 โหลพร้อมกันเลยครับซึ่งน้องที่ผมซื้อมาเนี่ยครับราคาทั้งหมดน่าจะอยู่ที่250 บาทนะครับเป็นตัวผู้ 2 ตัวตัวเมีย 1 ตัวครับคือตอนแรกเนี่ยผมกะว่าผมจะยังไม่ซื้อตัวเมียเว้ยแต่พอหลังจากที่เราเลี้ยงเจ้าตัวแรกเจ้าตัว Half Moon Fancy ไปประมาณสัก 2-3 อาทิตย์ได้แล้วเนี่ยผมก็เริ่มคิดว่าเฮ้ยอยากลองเพาะดูว่ะอยากลองแบบลองผสมดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยจัดตัวเมียมา 1 ตัวคือตอนแรกที่ผมไปที่ร้านเนี่ยครับผมก็เล็งตัวผู้ไว้2ตัวใช่ไหมแล้วคราวนี้พอจะจ่ายตังค์ปุ๊บผมก็ลังเลว่าจะเอาดีไม่เอาว่าจะเอาดีไม่เอาแล้วคราวนี้มันมีลูกค้าหลายคนเข้ามาถามเลยว่ามีตัวเมียแบบนี้ไหมผมก็เฮ้ยตัวเมียเราก็อยากได้นี่หว่าแล้วแบบว่ามันเหลือน้อยแล้วด้วยพี่เขาบอกว่ามันเหลือประมาณ 3-4 ตัวแล้ว แล้วก็พี่เขาแนะนำตัวนี้ให้ผมไปเขาบอกว่าสวยแล้วคราวนี้เหมือนกับว่าเขากำลังจะแนะนำให้คนอื่นผมก็เลยพี่ครับงั้นเอาตัวเมียเพิ่ม ก็คือเห็นคนอื่นจะซื้อกูเอาเลยครับคือซื้อมาทั้งหมด3ตัวผู้2เมีย1ราคา250 บาทจะเป็นสีแดงล้วน1ตัวครับอีก2ตัวจะเป็นสีขาวล้วนเลยตัวที่ผมบอกว่าคนตามหาเยอะเนี่ยจะเป็นตัวเมียตัวสีขาวหางยาวครับซึ่งทั้งหมดที่ผมซื้อมานะครับจะเป็น Half Moon หมดเลยครับจะเป็นตัวหางยาวทั้งหมดเลยเพราะว่าผมชอบครับมันผิวดีถึงแม้ว่ามันจะดูแลยากก็จริงคือตอนนี้ครับหลังจากที่ผมเลี้ยงเจ้าตัวแรกผ่านไปประมาณ1เดือนเนี่ยผมมาลองสังเกตดูครับเหมือนกับว่าหางของน้องเขาเนี่ยครับมันจะเริ่มฉีกๆแตกๆแล้วเว้ยผมไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรเหมือนกันครับแต่ว่าผมก็ใส่ใบหูกวางให้เขาไปนะครับนี่เลยผมไปเอามาจากที่ทำงานครับเด็ดมาบานเลยผมก็ใส่ให้ไปเว้ยแต่มันก็ยังเป็นลักษณะที่แบบว่ากระโดงหางเนี่ยมันขาดขาดฉีกๆครับผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรเว้ยแต่น้องเขาก็กินข้าวปกตินะครับผมก็เปลี่ยนน้ำประจำทุก5วันทุก5วันอะไรแบบนี้ก็เลี้ยงไปครับเห็นเขาบอกว่าดูแลยากแล้วก็อยากจะเลี้ยงได้ครับอยากจะลองเลี้ยงสักตัวหนึ่งแบบว่าหางไม่ขาดแบบสวยๆคงอยู่ตลอดไปเลยเงี้ยมันน่าจะค่อนข้างยากแต่ผมก็จะสู้ครับแต่ว่ามันไม่ใช่ประเด็นตรงนั้นที่หางแตกหางขาดนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูน้องปลา3ตัวที่เราเพิ่งได้มาครับนี่ครับน้องตัวสีขาว Half Moon ของผมแต่ว่ามันจะดูไม่ค่อยสวยเลยนะครับเพราะว่าผมใส่ใบหูกวางไปให้เขาสักนิดหนึ่งสีมันเลยออกเหลืองๆหน่อยนี่ขนาดเปิดไฟอัดแล้วครับก็ยังได้สีประมาณนี้แต่ผมว่าทุกคนคงพอมองออกครับคือตัวเนี้ยมันสวยงามมากเว้ยผมได้มาในราคา ตัวละแค่100 บาทครับ คือปกติแล้วเนี่ยจากที่ทุกคนติดตามผมมาคือผมอ่ะจะชอบปลาสีเดียวอยู่แล้วใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็เลยตอบโจทย์แล้วผมอ่ะเล็งไว้อยู่เว้ย คือมันมีทั้งหมด 4-5 ตัวที่เป็นตัวสีขาวราคาเท่ากัน ผมก็เล็งตัวนี้ว่าเฮ้ยเหมือนกับว่าหน้าตามันดูเท่ดีว่ะ แล้วก็หางพวกเครื่องเนี้ยมันดูไม่แตกไม่ขาดผมก็เลยจัดมาครับ มันมีอีกตัวนึงเหมือนกันครับ ตัวใหญ่กว่านี้เว้ยแต่ว่าตามันโปนๆผมก็เลยไม่เลือกมา หางมีขาดอยู่จุดหนึ่งแต่ตัวนี้ทุกคนลองสังเกตหางดูครับ หางเนี่ยคือมันครบเครื่องเลย คือมันไม่แตกไม่ขาดเลยครับ แต่ว่าหลังจากที่ผมเอามาเนี่ยประมาณ 4 วันแล้วนะครับ ก่อนจะมาถ่ายเนี่ยเห็นไหมครับทุกคนว่าตรงกระโดงเนี่ยมันจะมีแตกๆหน่อยแต่ว่าวันที่ซื้อมาเนี่ยมันไม่มีครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมมันถึงแตกแล้วแตกง่ายแตกเร็วเหลือเกิน ขาดขาดฉีกๆนะครับเป็นง่ายเหลือเกิน ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรครับ แต่ผมก็เห็นว่าน้องเนี่ยยังโอเคอยู่ไม่ป่วยครับ กินข้าวดีผมให้ทีเมียสด กินวันละมื้อวันละมื้อวันละไม่เยอะครับ น้องเขาก็ตอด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 กินไปครับ นี่ครับ น้องสวยงามมากตัวนี้เป็นเพศผู้ครับ ตาสีดำคือปลากัดเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขามีเป็นตาอัลไบโนหรือเปล่ายังไม่เคยเห็นครับ แต่ว่าเป็นแบบนี้ก็สวยดีทุกคนลองดูนะครับ ตอนมันยืนน้ำโอ้โหทุกคนดูดิตอนกลาง อันนี้คือผมไม่ได้ให้เขาแบบแผ่แล้วก็มาแบบโชว์นะ คือเอาแบบดูแบบนี้เลยครับ ตอนแผ่เนี่ยถ้าเกิดจะให้แผ่เนี่ยคือผมต้องเอาตัวผู้อีกตัวหนึ่งไว้ข้างๆหรือไม่ก็ต้องเอาไม้กายสิทธิ์ของเขาอ่ะเอามาไล่ไล่ไล่มันเดี๋ยวผมลองเอามือไล่ดูมันจะแผ่ไหมอ้าวมันหนีครับมันกลัว เฮ้ยมันแผ่เปล่ามันแผ่ไหม เหมือนมันไม่แผ่ครับมันกลัวมันกลัวนิ้วมันกลัวนิ้วมันไม่เหมือนกันครับนี่ครับแต่ว่าตัวนี้สวยมากทุกคนดูดิโอ้โหตัวนี้สวยงามเลยผมชอบมาก คือ มันมีเสน่ห์ครับคือมันขาวทั้งตัวเลยสีมันเป็นสีเดียวกันทั้งตัวยกเว้นที่หัวนะครับที่หัวเนี่ยมันเป็นสีออกคล้ายๆแพลตตินัมครับแต่ว่าตั้งแต่หัวลงไปเนี่ยมันเป็นขาวจั๊วหมดเลยเห็นไหมครับเครื่องขาวหมดเลยเห็นไหมไอ้ตรงที่ว่ายเขาเรียกว่าอะไรนะหูมันหูขาวใช่ป่ะแล้วก็ไอ้ครีบข้างล่างมันขาวครับแล้วก็หางขาวกระโดงขาวขาวหมดเลยตัวนี้ไม่มีตำหนิเลยครับหางไม่แตกไม่ขาด100ครับผมถือว่าคุ้มค่านะตอนนี้เท่าที่ผมไปเดินที่จตุจักรมาเนี่ยครับผมว่าราคามันต้องอยู่ประมาณนี้เว้ยที่ผมสั่งมาจากในเน็ตเนี่ยผมคิดว่าอาจจะแพงไปแล้วก็มันมีสีที่เป็นสีแดงปนมาด้วยในตัวเก่านะครับทุกคนจำได้ใช่ไหมมันมีสีอื่นปนมาด้วยครับอาจจะแบบว่าไม่ค่อยคุ้มราคาเท่าไหร่แต่ว่าอย่างเงี้ยราคา100 80 บาทเนี่ยผมว่าคุ้มค่าเลยสำหรับเจ้าตัวสีขาวตัวนี้โอ้โห ก็ตัวนี้แหละครับเดี๋ยวผมจะเอามาผสมพันธุ์ในอนาคตกับตัวเมียเว้ยเพราะว่าผมซื้อตัวเมียสีขาวที่เป็นหางยาวแบบนี้มาเหมือนกันซึ่งตัวผู้ตัวเนี้ยตัวใหญ่กว่าตัวเมียครับสามารถรัดได้อย่างแน่นอนแต่ว่าเทคนิคขั้นตอนในการรัดเนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปศึกษาในอินเทอร์เน็ตเพิ่มครับว่ามันต้องทำยังไงบ้างและตอนรัดเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ดูด้วยมันน่าจะสวยงามมากเว้ยโอ้โหแต่ตัวนี้สวยงามผมชอบมาก100 เดียวเองอะทุกคนดูดิและหน้าตาเขาคือตาไม่โปน คีบเครื่องทุกอย่างคือไม่แตกสมบูรณ์หมดว่ายน้ำดีครับตัวนี้ชอบมากโอเคครับเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมพาดูตัวเมียตัวที่2กันนะครับนี่ก็จะเป็นเจ้าตัวเมียตัวขาวหน้าตาเนี่ยมันเหมือนกับเจ้าตัวผู้เลยครับหางเนี่ยทรงเดียวกันเลยไหมครับตัวนี้แหละที่ผมบอกว่าคนแย่งกันเว้ยอย่างที่ผมเล่าไปคือตอนแรกอ่ะผมเล็งตัวผู้ตัวนี้2ตัวจะจ่ายตังค์แล้วใช่ไหมครับแล้วผมก็คิดในใจอยู่ว่าจะเอาดีไหมถามพี่เขาว่าเอาดีไหมแล้วผมก็คิดจะไปผสมพันธุ์เลยดีไหมหรือว่ารอก่อนอะไรเงี้ยผมก็คิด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 ปุ๊บพี่ก็บอกว่าไอ้ตัวขาวเนี่ยเอามาประมาณ15ตัวถึง20ตัวครับตอนนี้มันใกล้หมดแล้วเหลือ5ตัวเขาก็หยิบให้ผมดูแล้วเขาบอกว่าตัวนี้สวยเสร็จแล้วมันก็มีประมาณ 2-3 คนเข้ามาครับถามหาตัวเมียหางยาวเว้ยแล้วคราวนี้พี่เขาก็กำลังจะพาไปดูผมก็เลยบอกว่าพี่ครับงั้นผมเอาตัวนี้เลย นั่นแหละคือแบบเห็นคนอื่นจะเอาแล้วผมว่าเฮ้ยแสดงว่ามันอาจจะต้องหายากหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้ไงผมก็เลยจัดมาเลยครับไม่รู้เหมือนกันว่าหายากหรือหาง่ายนะแต่ด้วยคำพูดอะพี่เขาเล่นมาอย่างนี้ว่ากูเอาเลยครับไม่สนและตัวนี้ผมได้มาในราคา100 บาทครับคือผมก็ถามเขาว่าพี่ครับทำไมตัวเมียราคาเท่าตัวผู้เลยเขาก็บอกว่าไอ้ตัวเมียสีขาวเนี่ยมันหายากมันเลย100 บาทเลยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันหายากหาง่ายแต่เขาขาย100เราพอใจซื้อผมก็ซื้อมาเนี่ยครับสวยงามเห็นปะขาทั้งตัวตรงหัวเนี่ยจะเป็นแพลตินัมเหมือนกับตัวผู้เลยส่วนอื่นเนี่ยครับจะเป็นสีขาวหมดเลยทั้งครีบว่ายทั้งตรงครีบข้างล่างนะครับแล้วก็หางกระโดงเนี่ยเป็นสีขาวหมดเลยสวยงามครับแต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าตัวเมียเนี่ยมันมีตัวที่กระโดงเนี่ยมันใหญ่กว่านี้หรือเปล่าเพราะว่ากระโดงตัวนี้มันค่อนข้างเล็กถ้าเกิดเทียบกับตัวผู้นะตัวผู้เนี่ยกระโดงมันแบบโคตรใหญ่เลยผมก็ไม่รู้โครงสร้างเหมือนกันของปลากัดว่าตัวเมียมันต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมหรือว่ามันสามารถกระโดงใหญ่กว่านี้ได้อีกผมไม่รู้นะแต่ผมคิดว่าตัวนี้โอเค100 บาทเราซื้อได้ก็ซื้อมาครับแล้วพอดีคนมันแย่งกันด้วยก็เลยแบบว่ายิ่งจุดประเด็นเลยให้อยากได้ก็เลยจัดมาแม่งเลยครับเนี่ยสวยงามเห็นไหมหน้าตาเหมือนกันเลยครับตาเล็กๆตาไม่ใหญ่เว้ยคือไอตัวผู้ที่ผมบอกอีกตัวหนึ่งที่ตัวมันใหญ่มากๆนะครับตามันปนๆยังไงไม่รู้แปลกๆผมไม่ค่อยชอบผมเลยจัดตัวผู้อีกตัวหนึ่งมาคู่ตัวเมียตัวนี้และเห็นไหมว่าตัวเมียตัวนี้มันตัวค่อนข้างเล็กกว่าตัวผู้อยู่นิดนึงครับเล็กกว่ากันไม่มากน่าจะเล็กกว่ากันประมาณสัก1 เซน2 เซนอะไรอย่างเงี้ยเล็กกว่ากันน้อยมากครับผมคิดว่าน่าจะไล่ได้เว้ยถ้าเกิดให้เขาอยู่ด้วยกันนะแล้วก็ตัวนี้ก็กินข้าวแข็งแรงดีครับและดูตอนนี้ก็คือครีบกระโดงก็คือยังไม่มีแตกครับยังดีอยู่เลยคือตอนนี้หลังจากที่ผมเลี้ยงตัวแรกมา1 เดือนแล้วผมซื้อปลามาเพิ่มอีก3ตัวเนี่ยผมเริ่มพอเข้าใจแล้วที่มีน้องๆแนะนำมาว่าพี่ครับไอตัวหางยาวเนี่ยมันดูแลยากผมเข้าใจแล้วว่าทำไมดูแลยากเพราะว่าไอกระโดงไอครีบไอหางที่มันยาวเนี่ยมันจะแบบแตกได้ง่ายเว้ย ผมเข้าใจแล้วแต่ผมไม่รู้สาเหตุว่าทำไมถึงแตกเดี๋ยวต้องไปปรึกษาเซียนหน่อยต้องแบบเข้าไปตามกงตามกลุ่มอะไรเงี้ยลองไปถามเซียนหน่อยว่าเอ้ยทำไมมันถึงแตกวะอะไรอย่างนั้นครับแต่ว่าตัวนี้ก็สวยงามครับทุกคนดูโอ้โหว่ายผิวแข็งแรงเลยครับตัวเมียพร้อมผสมพันธุ์แน่นอนครับตัวนี้โอเคจัดไปเดี๋ยวต่อไปผมพามาดูตัวที่3ตัวสีแดงล้วนของเรากันครับนี่ครับน้องสีแดงล้วนที่ผมเลือกมาตัวนี้ราคาแค่60 บาทเท่านั้นถูกมากครับผมไม่แน่ใจว่าทำไมถูกอาจจะเป็นเพราะว่ากระโดงเขาเนี่ยไม่ได้ใหญ่ยาวเหมือนกับเจ้าตัวสีขาวหรือเปล่านะเห็นไหมครับทุกคนคือกระโดงเนี่ยมันไม่ได้ยาวแบบใหญ่มากเท่าตัวสีขาวหรืออาจจะเป็นเพราะว่าตัวสีแดงเนี่ยมันเพาะง่ายคนมันแบบเลี้ยงกันจนเบื่อแล้วมันเลยถูกครับเหมือนพวก albino full red ของปลานกยูงอย่างเงี้ยคือปลาแดงคนมันฮิตอยู่แล้วอาจจะเลี้ยงกันจนเบื่อแล้วเขาอาจจะนิยมพวกสีแปลกๆกันมากกว่าราคามันเลยถูกครับแล้วก็ตัวเนี้ยที่ผมเลือกมาเนี่ยคือมันมี2ตัวเปรียบเทียบกันไว้อยู่ข้างๆกันผมก็ ให้พี่เขาช่วยเลือกว่าพี่ครับเอาตัวไหนดีพี่ก็บอกว่าเอาที่เราชอบเลยดีกว่าพี่เขาไม่อยากเลือกให้เดี๋ยวเผื่อเลือกให้แล้วเราไม่ชอบอะไรเงี้ยผมก็เลยดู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 ไปเรื่อยๆเว้ยได้มาเป็นตัวนี้ครับคือตัวนี้ที่ผมชอบคือหางกระโดงครีบเนี่ยครับมันไม่แตกเลยแต่ว่าตัวข้างเนี่ยมันเหมือนมีแตกนิดนึงครับตัวนี้เหมือนกับว่ามันครบมันไม่แตกเว้ยผมเลยชอบมากทุกคนลองดูครับการว่ายของน้องสวยงามเห็นปะกระโดงตั้งหน้าตาหล่อครับหน้าตาที่เลยสีแดงโอ้โหและที่สำคัญถูกด้วยครับ60 บาทถ้าเกิดเทียบกับ albino full red ที่แบบว่าเกรดสวยๆนะตัวใหญ่ๆหางแบบสวยๆอย่างเงี้ยต้องมีหลายร้อยขึ้นนะ500ขึ้นแต่ว่าตัวนี้แค่60โอ้โหทุกคนแต่ว่าผมไม่ได้ซื้อตัวเมียมานะเพราะว่าตัวเมียตัวสีแดงเนี่ยตอนแรกคือผมไม่สนใจเว้ยคือผมกะว่าเอาตัวสีแดงมาเนี่ยมาเลี้ยงสวยงามเฉยๆแต่ว่าตัวสีขาวอย่างที่บอกไปมันมีอะไรบางอย่างมากระตุ้นผมเลยต้องจัดมาเพิ่ม เนี่ยครับแต่ว่าสวยเห็นปะแต่กระโดงเนี่ยมันค่อนข้างเล็กกว่าจริงครับราคา60 บาทมันไม่แบบใหญ่เหมือนตัวขาวแต่ว่าไอ้ตรงเขาเรียกว่าอะไรไอ้ตรงเขาเรียกว่าอะไรวะเหมือนก็จะเป็นหางด้านล่างอะทุกคนที่ไม่ใช่หางหลักเป็นในหางทางด้านล่างครับมันค่อนข้างยาวนะหางตัวนี้ค่อนข้างใหญ่เลยแต่ว่าใหญ่ไม่เท่าสีขาวสีขาวเหมือนมันอลังการกว่าครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวนี้มันเป็นเกรดรองลงมาหรือว่าเพราะว่าสายพันธุ์มันเป็นแบบนี้ผมไม่ชัวร์เว้ยแต่ว่าผมคิดว่าโอเคแล้วราคา60 บาทถ้าเกิดมันมี100แล้วสวยๆเท่าตัวขาวผมก็จะเอาเว้ยแต่ว่าไม่มีไอ้พวกที่แบบเหมือนกับตัวสีขาวเงี้ยส่วนมากมันจะเป็นแบบสีหลายๆสีอาจจะเป็นแบบว่าเป็น half moon fancy เป็นนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยครับที่มันมีสีปนเยอะผมเลยไม่ค่อยชอบผมเลยคิดว่าเอาตัวนี้มาดีกว่าเนี่ยครับทุกคนสีมันแดงสดใสเลยเว้ยแล้วผมลืมบอกไปตอนที่ผมเอาใบหูกวางมาใส่ให้น้องปลาเนี่ยไอ้เจ้าตัวสีขาวตัวผู้ของผมเนี่ยครับคือเขาอะไปนอนอยู่ตรงใบหูกวางเลยเว้ยคือใบหูกวางตอนแรกที่ผมใส่ไปมันยังไม่จมเว้ยน้องปลามันก็ว่ายขึ้นไปนอนบนนั้นเลยครับผมก็เฮ้ยทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ได้วะใบหูกวางแม่งพิเศษอะไรวะแล้วคนไปคิดค้นรู้ได้ยังไงต้องใส่ใบหูกวางอะไรเงี้ยแล้วน้องปลามันชอบเฉยเลยมันไปนอนตรงนั้นเฉยเลยหรืออาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่มีที่นอนหรือเปล่าเลยไปนอนผมก็ไม่รู้แต่คิดว่าเฮ้ยคนเรานี่แม่งเก่งว่ะแม่งรู้ได้ไงว่าปลามันชอบใบหูกวางแล้วปลามันก็ชอบจริงคือมันไปนอนเลยหลังจากที่ผมใส่ไปมันก็แบบเฮ้ยคึกคืนลงไปนอนอะไรอย่างเงี้ยตรงใบหูกวางไปแบบเหมือนใบหูกวางเป็นเพื่อนมันอะมันลงไปอยู่กับเขาเลยอะไรอย่างเงี้ย คือคนเรานี่แม่งสุดยอดว่ะผมนี่ขอชื่นชมเลยรู้ได้ไงไม่รู้เว้ยแต่ว่ามันแปลกแต่ก็จริงผมก็เลยเด็ดมาบานเลยครับเป็น10กว่าใบเลยที่ทำงานผมมีไงไม่ต้องเสียเงินซื้อแล้วก็เอามาใส่เด็ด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 แล้วก็มาใส่แบบนี้เลยครับแล้วตอนแรกที่ผมกะว่าผมจะซื้อเนี่ยผมอยากได้เป็นหูเขาเรียกว่าอะไรนะหูช้างหรือเปล่าหรือว่าเรียกว่า อีกแบบหนึ่งที่มันไม่ใช่หูช้างครับที่มันเป็นหูใหญ่ๆสีขาวมันเรียกว่าอะไรนะ มันไม่ได้เรียกว่าหูช้างอ่ะผมจำไม่ได้เว้ยซึ่งผมตอนแรกผมจะซื้อในเน็ตครับแล้วคราวนี้เขาขาย มันเป็นเกรดเว้ยเป็นเกรดแบบว่า A เกรด B เกรด C 100 200 300อย่างเงี้ยแล้วคราวนี้ผมก็ลองถามคนที่เขาเคยเลี้ยงไปเขาบอกว่าแบบเนี้ยที่สวนจตุจักรอ่ะมันถูกกว่าเว้ยมีเยอะผมก็ไปเดินหาดูวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยแหละแต่ว่ามันไม่มีเลยสักตัวเดียวที่เป็นแบบนั้นที่ผมต้องการคือหูจะเป็นสีขาวผมรู้แล้วเขาเรียกว่าลาเวนเดอร์เว้ยหูเป็นสีขาวแล้วตรงตัวมันจะเป็นแบบว่าสีส้มๆแล้วมีแบบเป็นขอบๆอะไรอย่างเงี้ยคือมันสวยมากทุกคน ตอนแรกผมอยากได้ตัวนั้นแต่ไปเดินหาไม่เจอผมก็เลยได้ 3 ตัวนี้มาแทน ได้มาเป็นสีล้วนๆแทนแต่ตัวนั้นสวยเดี๋ยวอนาคตผมจัดมาให้ดูอย่างแน่นอนมันเรียกว่าลาเวนเดอร์อะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับแต่สวยเว้ยคือผมชอบคือหูมันสีขาวมันมีเสน่ห์มากเว้ยเวลาว่ายอย่างเงี้ยคือเจ้าหูเล็กก็มีเสน่ห์ครับแต่ผมว่าถ้าเกิดหูใหญ่เนี่ยมันเหมือนพวกปลานกยูง ribbon fin อ่ะมันมีเสน่ห์มากกว่าคือดูแล้วแบบว่าเฮ้ยแม่งสวยว่ะคือหูมันแบบเวลามันว่ายมันผิวมันกลางอะไรอย่างเงี้ยมันสวยครับแต่ว่าตอนนี้เราชักจะออกไปไกลแล้วครับเรามาดูตัวแดงต่อดีกว่ามาเนี่ยครับตัวแดงมันก็ไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะคือมันก็สวยอะผมไม่รู้จะบรรยายอะไรว่ะปลากัดเพราะผมยังไม่ค่อยเซียนไงคือผมเห็นว่าเครื่องมันไม่แตกหางหางขี้กระโดงมันไม่แตกอย่างเงี้ยแล้วมันแบบว่าหน้าตาน่ารักสีครบอย่างเงี้ยสีตรงสีไม่มีสีอื่นหลุดมาผมก็โอเคแล้วครับมันไม่เหมือนปลาหางนกยูงที่ผมเลี้ยงมานานผมรู้ไงว่าเฮ้ยตัวเนี้ย body ใหญ่มีหางทรงนั้นทรงนู้นทรงนี้อะไรเงี้ยผมยังไม่ค่อยรู้ผมรู้แค่ตัวนี้มันมีแค่นีโม่ใช่ไหมที่ผมรู้นะแล้วก็มี half moon ที่ผมรู้ half moon คือง่ายๆหางใหญ่ยาวอะไรเงี้ยไอ้นีโม่ก็คือจะเป็นสีสีเยอะๆแต่ซึ่งนีโม่เนี่ยผมไม่ชอบเลยสีมันเหมือนมั่วไปหน่อยเว้ยหรือว่าผมยังไม่เจอนีโม่ที่สวยๆก็ไม่รู้นะแต่ว่านีโม่ที่ผมเห็นตามสวนอย่างเงี้ยผมยังไม่ค่อยโดนนั่นแหละครับเป็นไงครับน้องปลาตัวใหม่ของผมทั้งหมด3ตัวก็เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อตามแบบว่าสีของน้องเขาเลยนะจะเป็นเจ้าแดงเจ้าขาวผู้เจ้าขาวเมียแล้วกันไม่ต้องคิดชื่อเยอะครับผมสุดยอดสวยทั้ง3ตัวเลยถ้าเกิดใครเนี่ยมีความรู้สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับว่าทำไม half moon เนี่ยหางหรือครีบหรือกระโดงเนี่ยครับมันชอบแตกน้ำก็ดูแลอย่างดีอาหารก็ให้ดีทำไมมันถึงเป็นได้คอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับก็เดี๋ยวไว้คลิปหน้าครับผมจะพามาดูการผสมพันธุ์ของเจ้าปลาตัวขาวทั้ง2ตัวของเราว่าจะเป็นยังไงบ้างแล้วจะได้ลูกทั้งหมดกี่ตัวแล้วผมก็อยากรู้ว่าเจ้าตัวขาวนะครับเมื่อเขาออกลูกแล้วนะครับจะมีปลาสีอื่นติดมาหรือเปล่าหรือว่าเราจะได้ขาวล้วนทั้งหมดเลยถ้าเกิดได้ขาวล้วนทั้งหมดเลยนะครับผมก็จะสร้างเป็นกองทัพขาวล้วนเอาไปเลี้ยงในบ่อข้างล่างเลยครับเพราะว่าตอนนี้บ่อผมมาว่างอยู่1บ่อไม่มีปลาหางนกยูงอยู่ครับก็ใส่ลูกปลากัดแบบสีขาวทั้งหมดเลยผมคิดว่าน่าจะเฟี้ยวแล้วเขาอยู่ด้วยกันได้เมื่อเขาแรกเกิดบางตัวที่สวยๆเนี่ยอาจจะเอามาเล่นกิจกรรมแล้วก็แจกกันอีกเหมือนเดิมครับก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ผมด้วยนะครับไว้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ